ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมมิตรศรีนะฮะ ก็ตอนนี้ Fanpage เปิดแล้วนะฮะ Fanpage Hell School Hero ไปกดlikeได้นะฮะ แล้วมันถึงอาจจะไม่ได้อะไรนั้นมากมาย แต่ผมจะเปิดให้สั่งเกมแท้ได้ เพียงแค่คุณไปกดไลค์เพจและคอมเมนต์ เอาอีเมลคุณมา เอาอีเมลไม่ต้อง มากดไลค์เพจแล้ว add Facebook ผมไป นะฮะ แล้ว มาคุยกับผม แจก รหัสบัตร เอาบัตรรหัสบัตรมาให้ผมพร้อมอีเมล แล้วผมจะไปซื้อให้แน่นอน ไม่ต้องกลัวผมจะโกง ผมน่ะไม่เคยโกงใครจริงๆนะฮะ ก็ที่จะมาประกาศตัวก็เรื่อง Fanpage นะ แล้วก็เรื่องฝากซื้อเกมแท้ นะ ซึ่งผมจะไม่เคยแคสเกมแท้คนดูก็ตาม แต่ผม มีแหล่งที่หาอยู่2ที่ ซึ่งจะได้เร็วได้ช้า ขึ้นอยู่กับ ทาง2นั้นนะครับ ก็ที่จะมาประกาศก็มีแค่นี้แหละครับ บาย